ผู้คนรอบตัวจากไปทีละคน ราวใบไม้ร่วงในสายลม ข้าชื่อเฉาเฉา แซ่เฉา นามว่าเมิ่งเต๋อ คนในโลกลือว่าข้าเป็นคนเจ้าเล่ห์ชั่วร้าย บ้างก็ยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษนักรบ แต่จะมีแค่สองคำนี้ได้อย่างไรเล่า ที่จะบรรยายชีวิตอันพลิกผัน 65 ปีของข้าให้หมดสิ้น เมื่อผู้คนในภายหลังพูดถึงมหาอำมาตย์แห่งราชวงศ์ฮั่น มักจะนึกถึงขงเบ้งแห่งหนานหยาง มือพัดขนกมวยผมเรียบร้อย แต่กลับลืมข้าไป เฉาเมิ่งเต๋อ ผู้ยืนหยัดท้าทายโชคชะตาท่ามกลางพระราชวังลั่วหยาง เมื่อข้ามีอายุ 20 ข้ายังเคยเป็นวัยรุ่นหนุ่มหล่อในชุดงาม ขี่ม้าอยู่กลางนครลั่วหยาง ค่ำคืนนั้นบนเขาเป่ยหมาง ข้ากุมมือฮ่องเต้องค์น้อยที่สั่นระริก สายตาข้าจ้องมองชายเสื้อของเขาที่เปื้อนเลือดขันที ข้าจึงเข้าใจว่า ในยุคนี้ไม่มีที่ให้สำหรับขุนนางน้ำใสใจจริงแล้ว ยามกบฏโพกผ้าเหลืองประทุ ข้านำทหารชิงโจ 5,000 ปราบโจรที่เมืองอิงชวน ปลายดาบเลียเลือด ความคิดในใจมีเพียงเพื่อสนองคุณแผ่นดินและให้ประชาราษฎร์ร่มเย็น จนกระทั่งตั๋งโต๊ะเข้าราชสำนัก ปลดตั้งฮ่องเต้ ทั้งราชสำนักหวาดกลัวเหมือนจักจั่นในเหมมัน ข้าถือดาบลำพังลอบเข้าไปในวังหมายลอบสังหาร กริชเคลือบพิษนั้นคือสัญลักษณ์สุดท้ายแห่งความจงรักภักดีของข้าต่อราชวงศ์ฮั่น เฉินกงคือแสงจันทร์ขาวในชีวิตข้า เขาปล่อยนักโทษหนีช่วยข้าหลบหนีไปเฉินหลิว แต่คืนนั้นที่บ้านลุ่ยปอเชอข้าพลาดฆ่าคนทั้งครอบครัว8ชีวิต เขาถามข้าว่า ลุ่ยปอเชอปฏิบัติต่อเจ้าดีถึงเพียงนี้เจ้าทำได้อย่างไร ข้าตอบว่าข้ายอมทรยศคนทั้งใต้หล้าแต่ไม่ยอมให้ใครทรยศข้า แสงในตาของเขาก็หายไปในวูบเดียว ภายหลังเขากลับไปเข้ากับลีโปตอนที่เมืองเซี่ยผีแตกข้าร้องไห้วิงวอน ท่านอาจารย์ท่านแม่และภรรยาของท่านข้าจะดูแลเอง แต่เขากลับหันหลังเดินเข้าหาความตาย ใครบอกข้าร้องไห้ไม่มีทาง แต่เรื่องที่ค้างคาใจข้าที่สุดในชีวิตคือกวนอู ที่ด่านซื่อสุย เขายกเหล้าอุ่นๆ ก่อนจะตัดหัวฮัวสง ข้ามองแล้วใจเต้นแรง บนเนินใบมา เขาฟันเอียนเหลียงและจูเวนโฉ ข้าถอดเสื้อคลุมไหมของตัวเองคลุมให้เขา ยังจำตอนมอบทองที่สะพานป๋าฉิว ม้าเซ็กเท้าของเขาเร่งวิ่งจากไป ข้าก็ได้แต่มองตามอย่างใจลอย ภายหลังเขาฝ่า5ด่าน สังหาร6นายพล ข้าสั่งห้ามใครทำร้ายหยุนฉาง วันพ่ายศึกที่ผาแดง เขายืนขวางทางที่หัวหลงดาว ดาบในมือมั่นคง ข้ายิ้มพลางพูดว่า หยุนฉางเจอกันอีกแล้ว เขาหลับตาแล้วปล่อยให้ข้ารอดชีวิตไป ข้ารู้ดีว่าคนที่เข้าใจข้าที่สุดในยุคแห่งความวุ่นวายนี้ ไม่ใช่คนที่ข้าสามารถรั้งไว้ได้ ซุนอู่คือจางเหลียงของข้า เขาทิ้งหยวนเส้ามาหาข้า พร้อมแนวคิดยึดอำนาจในนามฮ่องเต้ สงครามกวนตู้ เขาคุมเมืองสุยตู ส่งจดหมายลับให้ข้าให้ยืนหยัดรอเวลา หลังปราบพาดเหนือสำเร็จ เขาแนะนำกวกเจียและจงเย่าให้แก่ข้า โอ้ซุนอู ฟังเจ้าพูดเหมือนดื่มสุรารสเลิศ เป็นความรื่นรมใจอย่างแท้จริง แต่เมื่อข้าจะขึ้นเป็นกษัตริย์แคว้นเว่ เขากล่าวว่า ท่านเฉาคือทหารที่ช่วยฮั่น ไม่ควรชิงอำนาจจากฮั่น ข้าส่งเพียงหินเปล่าให้เขาเป็นของขวัญ เขาจบชีวิตตัวเองก่อน ทิ้งจดหมายเลือดไว้ว่า ราชวงศ์ฮั่นไม่อาจฟื้นคืนอีกแล้ว ข้าไม่อาจร่วมมือกับคนทรราช มิตรภาพ 30 ปี พ่ายแพ้ให้กับคำว่า ขุนนางฮั่น ปีที่ข้าอายุ 54 ข้ายืนอยู่ริมแม่น้ำแยงซี มองกองทัพล้านนายทหารเรียงรายกว่า100 หลี ข้าหัวเราะเยาะแผนหงโซ่เรือของพังถง ข้าใช้แผนเจียงก้านหลอกข้าใช่ไหมและจางอวิน จนเมื่อสายลมตะวันออกพัดมา เรือเพลิงของหวงไก่ก็พุ่งเข้าชน ข้าจึงรู้ว่าบางครั้งฟ้าก็ไม่อยู่ข้างเรา บนทางหัวรงด้าว ข้าหัวเราะ3 ครั้งเย้ยโจวีว่าบ้า แต่เมื่อเจอกวนอู่ ข้ากลับร้องไห้จนพูดไม่ออก พ่ายกลับสุยชาง ข้าสั่งเผาแผนการรบทางน้ำทั้งหมด และไม่เคยเหยียบแผ่นดินเจียงหนานอีกเลย เมื่อข้าอายุ 61 ปี วันได้รับแต่งตั้งเป็นกษัตริย์แห่งเว่ ฮ่องเต้ฮั่นยกลนส่งตราราชให้ข้าด้วยมือที่สั่น เหล่าขุนนางต่างโห่ร้องยินดี แต่เพียงตำหนักบูชาของซุนอู่อย่างเงียบงัน ข้านึกถึงตัวเองเมื่อวัย20เข้าลั่วหยางด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม นึกถึงกวนอู ซุนอู และทุกคนที่ข้าเคยทำร้าย หากการเป็นสุภาพบุรุษหมายถึงถูกย่ำยีจนตาย ข้ายอมเป็นคนชั่วที่ล้างแค้นได้ดีกว่า เมื่อวานโลกมองข้าผิด วันนี้โลกก็ยังมองข้าผิด แต่ข้าก็ยังคงเป็นข้า นี่คือคำสั่งเสียของข้าฝากไว้ให้คนรุ่นหลัง เป็นคำสารภาพที่เดียวดายที่สุดในยุคแห่งความโกลาหล หากถามว่าข้าเป็นวีรบุรุษหรือทรราช อุดมการณ์ฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นของข้าสลายไปท่ามกลางไฟสงครามของตั๋งโต๊ะ ความตั้งใจรวบรวมแผ่นดินก็จางหายไปกับคมดาบของเหล่าขุนศึก เจ้าด่าว่าข้าเป็นโจรเฉา แต่หากไม่มีข้า ใต้หล้านี้ไม่รู้จะมีกี่คนสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิเป็นกษัตริย์ ช่างเถิด ชื่อเสียงหลังความตายก็เป็นเพียงเครื่องประดับบนโครงกระดูก หากได้มีชีวิตอีกครั้ง ข้าก็จะเลือกทางเดิมนี้อีก พันปีต่อมา เมื่อพวกเจ้าท่องบท รินสุราร้องเพลง ชีวิตมีสักกี่ครั้งกัน บางครั้งอาจมีใครสักคนที่เข้าใจข้า เพียงเท่านี้ก็คือความปลอบโยนเดียวที่ข้ายึดไว้ได้